ทีบีที่สองบทสวดที่สิบสิบเอ็ดและสิบสองสิบบทสวดมหาสมัยสูตรเฮวเมสุตังเอกังสามยังพักขวาสักเกโสเิหารติกะปิลาวัตุสัมมิมหาวันเนมหัตตาพิโคสังเขนสัติิปัญจามเตหิภิกุสัตเตหิสเปหิวาระหันเตหิตาสหิจารกะธาตุหิเทวตาเยโพเยนะสันิปติตามุติพรวันตัง ทัศนายาภิกขุสังกัรจาตะโคจะตุนนงสุทธาวาสกายกานังเทวนังเอตตาท้าหุสีอายะโคพระเขาวาสเกสุวิหารติกาปิลาวัตุสมิงมหาวัเนมหาตาภิกขุสังเจนสติปัญจมัเตหีภิกขุสเตหีสะเปหนวา อารหันเตหิท่าสหิจารุกัตธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาหุติภะคะวันตังทัาสานายาภิกขุสังกัจจายันุนะม่ยัำปิเยนะภะคะวาตินุปสังกายไม่หังอุปสังกามิตาวาภะคะวะโตสันติเกปาจิกาคาถาภาษาเยมาติอาตาโกตาเทวตา สยามแทปีนามะพระลาวาปุริโสสัมมัชิตังวาพะหังภาษาอะไรเนี่ยภาษาในตังวาพะหังสัมมิชัยยะเอวะมีวะสุทาวะเสสุเอเวสุอันตระหิตาภะควาตปาตุระโตปาปุระโตปาตุระหังสุวรรณโกตาเทวะตาภะควันตังอัิวะเทตวายกัมันตังอัตังสิเอกัมันตังทิตาโขเอกาเทวะตาภะควาตุสันติเกยมังคาทังอัปติมหาสัมโยปาวะนัสมิเทวะกายาสัมมาฆตาอาคาตัำ หากมังรรมาสามมาญาติกิตายเย no าวะอภปะชิตตาสังนตียาตาโคอปะราเทวตาปะกวาตสันติเกิมังคาทังอภปิชิตตาตัพิขโวสมาธาหังสูจิตตังอัตโนอุชุกามากังสุสารถเววานตานิขะเหตตวาอินทริยานิรักขันติปันทิตาตียาตาโคอปะราเทวตาปะกวาตุสันติเกิมังคาทังอภปิเชตตวะสีหลังเชตตวะผลิคังอินทาขีหลังโอหัจจมันิชาเตจารันตี สุทาภิมาลาจักขุมาตาสุทันตาสุสูนาคาติยาตะโคอปาราเทวตาภควาโตสันติเกอีมังคาทังอภาติเยเกติพุทธังสารนังคตาเสนาเตคามิสันติอปายยะภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปูเรสันติติอาตะโคภควาภิกขะมันเตสีเยปุเยนาภิกขเวทัสสุโลกัาทัสุเทวตาสันนิปติตาโุติตาท้ากตังท no ัสนายะภิกขะสังฆาเยปิเตภิกขเว อาเฮสุงอติตามัทนานังกระหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพระเขาวัตานังเอตตาปรามาเยวเทวตาสันนิปปติตาอาเฮสุงสยธาปิไมหังเอตระหิเยปิเตปิกเขเวภวิสันติอนาคตามัทนานังกระหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีพระเขวันตานังเอตตาประมาเยวเทวตาสันนิปปติตาภวิสันติ สยธาปีไมหังเอตารหีอาจิชิสามิพิคเวเทวกายานังนามานิจิตาจิสามิพิคเวเทวกายานังนามานิเทสิาสามิพิคเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทสาทุกังมนาศิกาโรธาพาสิสามิติเอวังพันเตติโหเตปิโขพระเขาวัโตปัจจัสรสงพระคขาวะเอตทัโวจะ สิโลกามะนุกัสสามิยัตถภูมมาตถาสิตายเยสิตายคิริขภารังปะหิตตาสมาหิตตาปุถุสิหาวาสเรนาโลมาหังสาพิสัมพุโนโอทาตามะนุมะนาสาสุท้ายปัสันนามะนาณพิลาพิโยปัญจสเตยตาวาวะเนกาปิะวัฒเวตาตววมันตยิสธาสาวกิสาเสนระเตเทวกายะภิกันตาเตวิชนาถาภิกขวเตจ่าตัปปมะการุงสุตวากุตัสสาสนาเตสัมปะตุรุยานัง manusana HASANANG sana tasa na SAHASANG peke sa SATANG ek sa hasang ata tang apeke nan ta'mata di sa sa pabut ta nggak hongta tasa panga pinjanya bawa kita wana cakuma ta toa man tahi sa tasa wakke sa asan era te te wakaya pi kanta wu พาะเอนูบุปโสรสตัสหัสสาวะยะขาคาุณมากาปิลาวัฒวาอิติมันโตชุติมันโตว,วันน,า,น,มมนา,ามันโตยะสัตสีโนโมทัมนาภิกาโมภิกุนังสมิติงวะนังชะสหัสสาหิมวัตตายะขานาตน,น,นตวนันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนามันโตยะสัตสีโนโมทัมนา อาพิกาโมพิกูนางสาวมิติงว <ator> ่านางสาตาคีราติสาสายขานานตะวันนีโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยะสัตสิโนโมธรรมนาอาิกาโมพิกูนางสาวมิติงว่านางอิจเจเตโสรสาสาสายขานานตะวันนีโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยะสัตสิโนโมธรรมนา หาพิการมูพิ่ขุนางสมิติงว่านางเวสามิตาปัญจสตายาขานาตวันนีโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนามันโตยะสิโนโมทัมนาพิการมูพิ่ขุนางสมิติงว่านางคุณพิโรราชาข่ายโกเวปุลสานิเวสนังพิ่ยูนางสัตสานสังยักษานาปยิรูปสติกุมพิโรราชาข่ายโกโสปะ้าสมิติงว่านาง ปุริมันจะที่สังราชทาตารถภาษาสติกันธพนังอธิปติมหาราชายสสิโสอุตตปิตาสผ้าโวอินทมนามหาปลายที่มันโตชติมันโตวันนามันโตยาสสิโนโมท่ามนาพิกามุพิกูนางสมิติงว่านางทักษีนันจาที่สังราชาวิรุณโหตับภาษาสติคุมพันธานังอธิปติมหาราชายสสิโสอุตตปิตาสผ้าโวอินทมนามหาปลายที่มันโตชติมันโตวันนามันโตย่าสสิโนโมท่ามนาพิกามงพิกูนาง สมิติวงศ์นางปัจจิมัญจาที่สังราชาวิรูปภคุปัสสะสตินาขณะอธิปติมหาราชายสัติโสอตปิตาสาวาโออินทมานามาห์ปลลอิทิมโตชติมโตวันนามโตยสัตสีโนโมทมานาภิกกาโมภิกุนางสมิติวงศ์นางอุตตรันจา ที่สาราชกุเวโรตัดภาสาสติยาขานังอธิปติมหาราชายาสัติโสภุตตาปิตาสาภาโออินทม,มานามหภาภะราอิที่มันโตชติมันโตว,วันนามันโตยาส,าสัตยโนโม,โมทัมานาพิกามุพิกูนาสามิติงว่นังปุริมาทิสังท้ตรารถโธ,ธาทักทินาเนนาวิรุณหากโกปชิเมนาวิรูปรโ,โคกุเวโรอ,อุตตารังที่สังจัตารโรเตมหาราชาสัมมันตาจตุโรทิสาทัพะลัมมานาทังสงวนเนกาปิลาวัฒเวมา เตสัมายาวิโรธาซาภูวันนิคารจัสรพางมายาภูเกนทุเวเกนทุวิทูจัวิทูโตสหัจันทานุกามาเสธโธจักินนูมันผุนิมันผุจักปันาโทอุปมันผุ้จักเทวสุโตจะมาตังนีจิตตเสโนจักันทพโพนโรราชาชนะโสโพอาภูปัญจสิโกเจวะติมพะโรสุริยะวัชสาเอเตจันเยจาราชาโนคันทพพาสหาราจุพิโมทัมนาอภิกาโมพิกุนางสมิติงวะนังอาทากูนาพระสานาคา วิสาลาสหาตาัตจกาก,กัมพลสัตตะราอาคูอปายาคาสหายาติพิยมุนธาตักระถาจะอาคูยะยานาคายาสัสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปค้าสามิติงวนางเยนาคาราชีสหาสาหารติทิ่พาทิชาปะขิวิสุทธาจักรกูเวหายะสาเตวนามชัชปัตตาจิตตราชุปนาอิติเตสังนามอภยันตะทธา,ทา ตัฏฐานาคาราชาน้ามาศิสุปันนาโตเขมามากาศิพุทโธสันหาหิวะใจหิอุปวะอุปวะหายันตานาคาสุปันนาสารณนะมกังสุพุทธังชิตาวะชิระหัตเธนะสมุทังอสุราสิตาภาตตโรวาสวะเสตีที่มันโตยะสัิโนกาลกัญชามหาวิสมาอสุราธนเวขสาเวปจุติสุจิติจารปะหารโตนะมุจิสาสตัญจา พระริปุตตานางสเพเวโรจานามกาสันนาหิตตวาภระลิงเสนางดาวหูพัดท่ามุปาข้ามงสัมมโยธาเนปัตอันติภิกขุนาสัมมิติงว่านางอาปจาัตเทวาปัทวีจัตเตโชวายุตปัธาข้างวารุณาวารุณาเทวาลมโสมาจัจยสะสัสสานุวิตากะรุณากายิกาอาปเทวายาสสิโนท,ท,ทัศเสตทัสรากายสาสเปนานัตตะวนันิโนมอิท,มทิมันโตจุติมันโต วันนน้ามันโตญสติโนโมทมานาพิการมงพิกูนางสมิติงว่านางเวณูจัตเทวัสหารีจัตอสมาจัตทุเวยามาจัตจันทสูปักนิสาเทวาจันทามาคูบูรักิตาสุริยะสูปานิสาเทวาสุริยะมาคูบูรักิตานักกัตตานิ ปุรักิตาวะอาโฟมันทวะลาหกาวะสุนวสะสโวเสธโทสโกปะฆาปูรินทัตโททัเสติทัตนากายาสะเพนานัณตะวันนิโนโอิทิมันโตชติมันโตวันะมันโต,นตยสะสสินโนโมทะมานาพิกาวงพิกุนางสาินติงว่านางอาทาคูสหะูทถีวาชลาลมกิสิคา,า,าริวะอริธกาจโรชาจอุมาบุพานิพาสินโนวะรุนาสหาธรรมจะอจ,จุตาจะอเนชกาสูระยะโลกจิราอาภูวาภู วาสาวะเนสิโนท่เสตเถธาสรากายาสเปนนาตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยะสสิโนโมระมานาอภิสกนุปิคูนังสัมิติงมะนังมะสัมนานาสัมนามนุสัมนานุสุตเตสุตมาสิธาปัถุสิกาอาภูวะภูมโนปัถุสิกาทากูหาระโยเทวายเยเยจะโลหิตะวาสิโนปาระคามหาปาระคาอาภูเทวายะสสิโนท่เสเตธัสรากายาสเปนนาตตะวันนิโนอิทิมันโต ชุติมันโตวันนามันโตยะสัตสีโนโมรามานาอภิกรรมุภิคุนัสามิติงว่านัสุกกะรุมหารุณาภูวิคานัสสาสหโอทตาไคหาปามุขะคูทิวาวิจขนาสถามาตาหาราคาฐามิสกาจัายะสัตสีโนท่านายังอาคาปัจุโนยูทิ่สัสอภิวัตสติท่าเสตเถทาศดากายะสเปนานัตตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนามันโตยะสัตสีโนโมรามานาอภิกรรมุภิคุนัสามิติงว่านักเขมิยะตุสิตายามากันตะกาจายะสัตสีโน ลำพิตก,กาลามาเสรษาโชตินามาจะอาสวานิม,มานรติโนอาคูอาทาคูปรานิมิตาธา,า,าเสเดสรากายาสเปนานัตตะวนันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยัสสีโนโมธัมมานาภิกามุภิกุนังสัมมิติวานาะนัสเตเตเทวะนิกายสาสเปนานัตตะวนันนิโนนาันว่าเยนะอาคันชูจีจันเยสหะ สาสหะปวุทธ,ธาชาติมัคคีลังโอคาตินนัมนาสวังทักเคโมฆะตรังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรามาปารมัตโตจัปปุตตาอิทิมาโตสหสันนังกุมารโรติโสจัโสรปะฆาส,สมาติิงวะนาสาหัสสะพ,พรามาโรกานังมหาพรมาผิติทติอุปปัปนโนชุติมันโตพิสมังกายโยยะสาสิโสทัเสถาอิสราอาโคปัจจเกปัจเจกะ วะสาวติโนเตสัญจามัชชโตอาคาหาเิโตปริวาริโตเตจัสเพอภิกันเตสินเดเทเวสภามะเคลมาราเสนาอภิกามิปัสสะคานธรมันทิยังเอทาคันหาถาพันธาถาเวลาเขนหน้าพันธามัทถุโวสัมมันตาปริวาริธรรมโอมุนจิทาโกจินังอิติตถามาหาเสนงการหาเสนังอเปสัยิปานินาตัลละมาหจะสารังคตวนาเทระวังยถาปาวุสโกเมโคทนาจันโตสวิชุโกตถาโสปต จุธาวัติสังภูโธอะสายังวเสตันจะสัพพังอภิญญาญยววากิตวานาจักกุมาตโตอามันตยิสทหาสาวเกีสาเสนีรเตมารเสนาอาภิกันตาเตวิชานาถาภิคาวเตจะอาตับปมะกัลุงสุตวะบุตัสสาสนังวีตราชิปะกามุงเนสังโลมามปิอินทายุงสัพเพวิชิตาสังขมาพะยาติตาญาสสิโนโมทันติสาภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ สิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตังหาสีวนาจะรภานังปันธิตานางเจสีวนาผู้ชัจะชผู้ชั่นียนางเอตัมังคลามุตตามปัติรูปปัติสวัสโฉจูเพจจักกตาบุญญาตาตัสมาปันธิจะเอตัมังคลามุตตามปัติมุสะฉันจะสิปัญจวิณายุจะสุสิกิโตสุบาสิตา si Jaya wacahi tamangkala utama matapi tuuwa danang kutarang sasangka wanna kula cakamatai, tamangkala ta kanantata mata caya takaran casangkawana wajan ikamaniit tamangkala utama ngaatipiraati pa อัปปมโนจะธรรมเมสุเอตัมมังขารมุตตมังขารโวตะนิวโตจะสันตุถีจกตัญญุตตากาเนนะธัมมาสังคัจฉะเอตัมมังขารมุตตมังขันติจะโสวะตะสัตตาสัมมานัญจตัสสนังกาเรนะธัมมาสังคัจฉะเอตัมมังขารมุตตมังตโปจะปรมัตตริยัญจอริยสัจจนะทัสสนังนิพพานะสัจจิกิริยเตเอตัมมังขารมุตตมังพุทธะ Sutingka cantik tande sang mangkara mutaman tei sipsong usuat rata nang parit yang kecewe tangi tawa murang masa kecua yang rata pani tangano sama ngadi tada kate na hitam putera pani tangi tena sate na suwati untuk kaiang wira kangama tangani tangi rata kasa kaiang muni tena taminasama di kece hitam hitam pani tangi tena sate na suwati untuk yang putase topari warna समाधीना तेन समो लंबी छत्ती इथं बी थंबे रतन पण तेनाचा तेना सोवर घेऊन तो एक उखाला तसा तंपासा ठाचा तारी तनि युखानी होती ते रक्षी या सुखाताचा सावक आहे ते सुतीना ने महा फलाने इथंबी संकेन ราตนาปานิตั้งยตินัสัจยนะสุวัติหุนตุเยสุปัยุต้ามานาสาราปินานิกามิโนโคตมาสาสนาม่เตปติปตาอามาตัุวิกขัารธรรมุทานิพุตติมุชมนาอิทัมปิสังขีราตนาปานิตั้งยตินัสัจยนะสุวัติหุนตุกีนังปุรานังนาวนาทิสัมภัวังบิราตาจิตายติเกียววะสมาถิเชนบิชาวิรุณีชนะนิปันติทิรายาทายาปะริปุยนัมปิสังขีราตนาปานิตั้งยตินัสัจยนะสุวัติหุ่นตุ